สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องพี่ป้าน้าอาและเพื่อนๆทุกท่านนะครับ วันนี้ก็พบกับเพชรกล้ามีดหมอนะครับ ซึ่งผมก็มีโอกาส มานำเสนอนะครับ มีดหมอของหลวงพ่อลุ่งนะครับ เป็นหลวงพ่อลุ่งแห่งวัดหนองศรีนวล2เล่ม แล้วก็ของหลวงพ่อกวย แห่งวัดโคสิตารามจังหวัดชัยนาท1เล่มนะครับ เป็นมีดแบบพกพา ด้ามไม้ฝักไม้นะครับของหลวงพ่อลุ่ง มาชมเล่มแรกกันนะครับ เป็นด้ามไม้ฝักไม้นะครับ ความยาวนะครับฝักรวมด้ามอยู่ที่9 นิ้วครึ่งนะครับ เป็นด้ามไม้ฝักไม้ ดูจากสีไม้เก่านะครับผม ฝักรัดด้วยหวายนะครับ ฝักมีดรัดด้วยหวาย ดูการแห้งการยุบตัวของไม้นะครับ สวยงาม เก็บเข้มขังนะครับ คนของหลวงพ่อลุงนะครับ นับวันจะหายากมากแล้วนะครับ ดูนะครับใบมีดไม่ขึ้นสนิมเลยนะครับ เสมาเปลวเพลิง ดูการตอกการเซาะของลายนะครับ กระพระคาถานะครับ การเข้าข้างกันแน่น ไม่โยกไม่คลอนนะครับ สันมีดฝังตะกรุดนะครับผม ฝังตะกรุด6ดอกนะครับ 2 3 5 6นะครับ ฝักรวมด้ามยาวอยู่ที่9 นิ้วครึ่ง ส่วนใบนะครับ5 นิ้วเกือบครึ่งนะครับ5 นิ้วนิดๆมีดสวยงามนะครับเล่มนี้สวยงามมากเลย สนใจติดต่อสอบถามได้นะครับ 0610591663 นะครับผม ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ เรามาดูเล่มที่2นะครับ งามฝักไม้นะครับ ไม้ฝักทำจากไม้พยุงนะครับ รัดด้วยแผ่นเนียมนะครับผม ฝักรวมด้าม เกือบ8 นิ้วครับนิดหนึ่งเหลืออยู่เส้นหนึ่ง8 นิ้วนะครับ ขออภัยครับผม นะครับไม้พยุงสีโดดเด่นสวยงามนะครับ ไม้มงคลพุทธคุณในตัว ท่านใดกำลังมองหานะครับ วัตถุมงคลของหลวงพ่อรุ่งนะครับติดต่อสอบถามได้นะครับผม นะครับ คลิปนี้ไปเร็วหน่อยนะครับ นี่นะครับใบมีดขาวนะครับ ร่องเลือดลึกนะครับรอยตอกรอยเซาะ ร่องเลือดลึก3ร่องเลือดนะครับ ความยาวของใบนะครับ4 นิ้วครึ่งนะครับเป็นมีดแบบพกพาพกง่าย พกพาไปไหนมาไหนง่ายนะครับ การเข้าข้าง แน่นนะครับไม่โยกไม่คลอนนะครับ สวยงาม สันมีดฝังตะกรุดนะครับผม ฝังตะกรุด5 ดอกนะครับ รอยจานรอยตอกนะครับ ศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังมากนะครับเล่มนี้สวยงาม ใดกำลังมองหานะครับ วัตถุมงคลของหลวงพ่อรุ่งนะครับติดต่อสอบถามได้นะครับผม เล่มนี้เป็นวัตถุมงคลของหลวงพ่อกวยนะครับแห่งวัดโกสิตารามนะครับเป็นมีดยุคกลางตอนต้นๆเลยนะครับผม ด้ามไม้ฝักไม้ ทำจากไม้พยุงนะครับ กันรัด ด้ามรัดปอกทำจากแผ่นปีเนียมนะครับ ดูสีไม้เก่านะครับ ความยาวฝักรวมด้ามนะครับอยู่ที่7 นิ้วนะครับ ท่านใดกำลังมองหาวัตถุมงคลของหลวงพ่อกวยนะครับแห่งจังหวัดชัยนาทนะครับวัดโกสิตาราม เล่มนี้สวยงามจริงๆนะครับผม ไม้แห้งนะครับ สีไม้ แห้งสนิทนะครับมีน้ำหนักเบา พกพาเดินทางไปไหนใกล้ไกลกลางค่ำกลางคืนนะครับ มีไว้ติดรถมีไว้ติดตัวติดบ้านนะครับ เดินทางไปต่างถิ่นต่างแดนนะครับ เขา ขึ้นเขาลงห้วยนะ ติดตัวไว้นะครับ นี่นะครับ เป็นลายหน้าเกี้ยวนะครับของหลวงพ่อกวยใบมีดสีขาวนะครับไม่ขึ้นสนิมไม่มีสนิมเลยนะครับ ความยาวของใบอยู่ที่เกือบนิดนึงจะ4 นิ้วนะครับ นี่ครับดูข้างนะครับ แห้งสนิทไม่โยกไม่คลอนนะครับแน่น ด้านนี้ต่อกับพระคาถานะครับหลวงพ่อกวย สวยงามครับผม ท่านใดสนใจนะครับติดต่อได้นะครับ 0610591663 นะครับ ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ ท้ายนี้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ